สวัสดีค่ะพี่น้อง มา เข้าป่ากันจักหน้อยเนาะค่ะมื้อนี้ ตามมาเลยค่ะ มื้อนี้อากาศเป็นสีครึ้มๆเด้อค่ะ เห็นบ่บ่เห็นภูเขาเลย หมอกมาแล้ว รู้สึกว่าหิมะสิตกเทิงเขาเด้อค่ะพู้นน่ะขาวๆอยู่น่ะ เนาะพี่น้อง ไปฟ้าวย่างสนามหมู่เฮาอะ หาเที่ยหิมะลง <laughs> ปะปะ พอดี เอฟ ซี จุลี่เพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า อัน เห็ดนางรมบ่ทันออกติพี่จุลี่ว่าซั่นเดี๋ยวจุลี่สิพาไปเลาะจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ไปส่องเบิ่งจักหน่อย ถ้าเที่ยมันลักขึ้นเนาะค่ะ พุ่นเด้เตรียมพร้อมพุ่นเด้ค่ะพี่น้องนี่ ค้อนตามานำ <laughs> ปานเจ้าของสิโศกสิลาภเด้สิบอกให้เนาะพี่น้องเนาะไปค่ะไป ปาดที่โท <laughs> โดนโดนย่างแค่นึงนี่ก็เอาเรื่องอยู่เด้นี่พี่น้อง เศร้าหาบเศร้าเฮยอยู่อะ เศร้าเมียอีกน้อยกันเด้อค่ะเดี๋ยวยังค่อยย่างต่อ มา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 เบิ่งขอนแรกก่อนค่ะพี่น้องเบิ่งดู ขอนแรกแหกมามีบ่ขอนนี่ขอนนี่มันเคยขึ้นเด้อค่ะ แต่ เบิ่งท่าทางแล้วคือสิบ่มีค่ะมือมือนี่ ท่าทางอะ ขอนนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งต้นไม้ล้ม จังที่จุลีเคยบอกเด้อค่ะ อาทิตย์ที่แล้วบ้านจุลีมี ลมพายุ นี่ไม้หัก ขวางทาง นี่ พุ่นก็อีกไม้ตายดอกเด้อค่ะพี่น้องต้นไม้ตาย พุ่นก็อีกหม่องต้นหนึ่ง จุลีสิพามาเบิ่งหม่องนี้ เดี๋ยวลงไปยังสี่ก็บ่ทันได้เห็นขาวอากลากดอกค่ะ นี่นี่นี่ บ่ทันได้มีบ่ทันได้มี บ่ทันได้เห็นจุลีพูดถึงเห็ด นางรมเด้อค่ะ จุลีพามาเลาะเบิ่งเห็ดนางรม หม่องเขาเคยขึ้นเนาะค่ะ สองหม่องแล้วบ่มีค่ะบ่มี เดี๋ยวไปลุ้นหม่องที่สามกันค่ะ เอามือล่มซะเนาะ อืมเบิ่งเห็ดหางไก่งวงค่ะ เบิ่งเห็ดหางไก่งวง ซุ่มน้ำอยู่ ซุ่มน้ำอยู่คือหยังนี่ล่ะเห็ดหางไก่งวงจุเลีย นี่ ซุ่มนี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดยาเด้อค่ะ นี่ นี่ จูลี่เคยเอาไปต้มชากินอยู่เด้อค่ะนี่ เพิ่นเดี๋ยวไปสกัดเป็นยานี่จูลี่บ่รู้ดอกเพิ่นไปเฮ็ดจั่งใด จูลี่มีแต่ต้มชากินเท่านั้นล่ะค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดเป็นยงเป็นยาอิหยังคือเพิ่นดอก ถ่ายพ้อแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ไป ไปเบิ่งขอนนี่ เบิ่งดู หม้องนี้ มันเคยขึ้นเบิ่งมันสิขึ้นบ่เนาะค่ะ แต่กี้ขึ้นเต็มอยู่เด้ เห็ดอันนางรมจูลี่อะ ปีที่แล้วบ่ได้กินนำเพิ่น ถ้ามารอลุ้นปีนี้อีกเทื่อนึงค่ะ ว่าจูลี่สิได้กินนำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่เห็ดนางรมนี่ แม่นบ่น้อน่ะเดี๋ยวไปก็จังเป็นสีขาวๆแม่นบ่ล่ะฮึ ตาก็บ่ค่อยดีเด้ <laughs> ชราภาพมาแล้วโอ้เปลือก เปลือกไม้ ไม้ตายดอกค่ะนี่ปกติเขาเคยขึ้นอยู่ต้นไม้ตายนี่ล่ะรู้สึกว่านั่นก็สิแม่นเด้อนะแห่งเฒ่าแล้วค่ะนะ นั่นเลี้ยวขึ้นไปนะแม่นอยู่ค่ะ เขาลักเฒ่าก่อนแล้ว เห็ดก็ได้ เห็ดก็ชราคือจังคนเก็บนี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> แห่งคนยอดอยู่ <laughs> เห็ดก็ได้ นั่นขอนนอนอยู่นั่นก็บ่มีดอกค่ะขอนนั่น มึงนึงหันไม้ของอัน ไม้ของอันสาย สายเอ่อโทรศัพท์สายอันไม้จุลี่ จักไม้สิเป็นจั่งใดแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีหยังนอนอยู่เนาะ อ้อหินดอกค่ะ อืม เห็นหิน นึกว่ามันเห็ดอัน นึกว่ามันเห็ดเพาะที่ซั่นดอก โอ้ขอนี่ก็บ่คือดอกเด้อค่ะ ย้านบ่คือดอกค่ะย้านบ่คือนำเพิ่นดอกพูดถึงนี่มันที่ขึ้นอยู่นำขอนใหม่ๆล้มใหม่ๆเด้อค่ะ ขอนเก่าๆแบบนี้คือสิบ่คือล่ะเบิ่งทรงอ่ะ นี่ มันเคยขึ้นเด้อค่ะ จุลีก็พามาเลาะเบิ่งหม้องมันเคยขึ้นนี่ล่ะ นี่ ป่าก็สิประมาณนี้เลย สรุปแล้วก็บ่ทันได้เห็นมีดอกค่ะเห็ดนางรมก็ได้ น้องๆถามเข้ามากะ พี่จุลีก็พามาเบิ่งแล้วเด้อค่ะ เห็ดนางรมอ่ะบ่มี บ่ทันได้ขึ้น จักมันบ่ขึ้นหรือจักมันสิบ่มีเด้อค่ะถ้ามาลุ้นกันอีกเที่ยนึง ปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วบ่ได้กินนำเพิ่น ปีที่แล้วบ่ได้กินเห็ดนางรมนำเพิ่นค่ะ ทั้งอื่นเพิ่นเก็บกันลืมๆเห็ดนางรมก็ได้จูลี่บ่ได้กินค่ะปีที่แล้ว ได้กินแต่เห็ดมันปูกับเห็ดเอ่ออืมเขาเอิ้นอิหยังล่ะเนาะบ่น่าสิแม่นเห็ดฟองน้ำเด้เนาะพี่น้องเนาะเอ่อเห็ด chanterelle เห็ดมะราวนะคะพี่น้องช่วงสปริงนะจูลี่หลายได้หลายขนาดค่ะเห็ดมะราวก็ได้เดี๋ยวทะเลาะลุ้นกันอีกสปริงนี่เนาะค่ะเนาะอีกสามสองสามเดือนนี่เบิ่งจูลี่สิได้กินนำเพิ่นบ่ <laughs> เนาะค่ะเนาะเป็นหยังจังค่อยว่าจังซั่นเพราะว่าปีที่แล้วได้หลายนี่แล้วค่ะเห็ดมะราวจูลี่อะเก็บอยู่ว่าซั่นโอ้ยจักแม่นจักกะตาดอกใหญ่อีกต่างหากเพราะว่าปกตินี่มันสิมีแบบว่าเป็นปีปีเว้นปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นว่าดอกว่าปีที่แล้วจูลี่ได้หลายอยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งปีนี้ว่าจูลี่สิได้กินนำเพิ่นบ่เห็ดมะราวเด้อค่ะเห็ดมะราวช่วงสปริงนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เห็ดนางรมบ่ทันได้มีค่ะปีที่แล้วบ่ได้กินนำเพิ่นเห็ดนางรมถ้ารอลุ้นกันถ้ารอลุ้นปีนี้อีกเที่ยนึงจักสิได้บ่ได้ซั่นละเนาะพี่น้องเนาะพามาเบิ่งแล้วป่าเห็ดนางรมอ่ะบ่ทันได้ออกบ่ทันได้เห็นบ่ทันได้มีเดี๋ยวจุลีสิย่างโง่คืนลงบ้านพามาเบิ่งแล้วบ่มีสิโง่คืนลงบ้านดอกคืนบ้านมือเปล่าค่ะ <laughs> ได้แต่เห็ดหางนกยุงสองดอก <laughs> เนาะพี่น้องกันสั้นคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ่มีหยังดอกด้วนเนาะพี่น้องข้างหลังก็ได้ไปละค่ะบ๊ายบาย